หลังคาตรงนี้นะครับ มี การซ้อนทับ ของหลังคาเป็นสองชั้นนะครับ ชั้นเดิมจะเป็นลักษณะอย่างนู้นนะครับ ที่มีความยาว ไม่เท่ากันตรงนั้น อันนี้เป็น หลังคาใหม่ที่ซ้อนทับ ตอนนี้มีปัญหาน้ำ รั่วไหลลง สู่ด้านล่างโดนฝ้านะครับ เป็นรอย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องแก้ปัญหาเรื่องการรั่ว ซึ่งก่อนหน้านี้เราใช้ซ้อนทับแล้วก็ยาตรงนี้ที่เป็นสีดำๆนี่ครับ ก็ไม่หายนะครับ ไม่หายจากการรั่ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องใช้ วิธีการไหนลองมาดูกัน ตรงนี้เป็นปัญหาจากการรั่วโดย ที่ทำการซ่อมแซมหลายครั้งครับ ก็ไม่หาย น้ำจะลงตรงนี้ครับ ตรงไฟพอดี ด้านบนรู้สึกจะเกิดการเปื่อยยุ่ยของฝ้านะครับ เกิดจากน้ำ ที่ทำปฏิกิริยากับยิปซัมนะครับ แล้วก็เกิดการเปื่อยยุ่ย ก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ครับ รู้สึกวันนั้นมันคือมันจะสอดไม่ได้มันหนาเลย
ไม่ได้เราไม่เข้ายังไงก็ไม่เข้าอันนี้ถ้าปูนทับอะแต่ถ้าเป็นแผ่นดังไม่ค่อยชี้ได้
อืม
มันยกออกมาเลยถอดออกมาเลย อ่าเลื่อยไปข้างหลังแล้วจะเอาลง ช้อนล้างน้ำออกมาได้อ่าช้อนล้างน้ำมาก่อน
นะครับ
ต้องกิน
พอกินแล้วสิฮะ
เนี่ยเนี่ยแผ่นนี้แผ่นกี่แผ่นก็แต่กี่แผ่นวะแผ่นเดียว
เนี่ยเราเราเปิดหมดเลยก็ได้นะไอ้ที่ยาวๆเนี่ยคือถ้าไม่นั่นเอาออกไปเลยนะผมก็ไม่อยากนั่น
แต่แผ่นนี้ หัว ออกไม่ได้ ดูก่อนนะดูก่อน เนี่ยเนี่ยมันก็ลงตรงนี้ก็ไหลไปลงนี้ก็ลงน้ำอยู่ดี ข้างไหนด้วยโอ้โอ้ทั้งแผ่นเลยนี่ว่าเดี๋ยวแล้ว
ทั้งแผ่น
ยุ่งแล้วทีนี้ โอ้เดี๋ยวทั้งแผ่นเลยนี่ว่าเนี่ยแผ่นครึ่งด้วยอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เป็นไรอ่ะ
มันมันเขาเหยียบแตกไงเดี๋ยวนี้เขาเอามาทับอย่างนี้มันก็ไหลลง
ไม่เป็นไร ใครเรียกอ่ะ
แฟนผมเนี่ย
ที่มาแล้วบอก
เขาลงไปทำไมเขา
ขึ้นไปกวาดไปเก็บมะม่วงอะไรสักอย่างมันร่วงอะไรมา
โอ้ดีไม่หล่นอกไปด้วย
ที่ ที่ไม่ตก
ขาแยงไปเจ็บไปสามสี่วัน
โอ้
สองแผ่นว่ะโอ้
เหยียบไม่ไม่เปลี่ยนอะไรเหยียบตรงนู้นตรงนี้
นั่นแหละตรงนั้น
นี่เราเราเราจะสอดเข้ามาได้ไหมแผ่นเนี้ยสอดเข้าไปข้างในได้ไหมให้ให้ใต้ปูนได้ไหม
นับอะนับอะ ตรงนี้เพชรออยแผ่นหรือว่าไง
ฮะเอาออกที่ออกมาเลยออกมาเลยเนี่ยออกมาเลยเนี่ยออกมาเลยนั่นแหละ
ออยแผ่น เอาหมดเลยใช่ไหม
นี่จะสอดยังไงเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนสอดยังไงถ้าถ้าไม่ถ้าเราเอาแผ่นใสสอดรับล่างมันไม่มันต้องไปซื้อเมตรห้าสิบมาถึงนั้น ตัวนี้เมตรห้าสิบ ถ้าแผ่นเนี้ยโอ้โหคิดว่าแตกแค่นู้น
ลงลงเนี่ยเปิดบนเลยก็ได้เนี่ยเอาเนี่ยหนึ่งสามแผ่นเนี่ยออกหมดเลยครับ
ออกสามแผ่นมาแล้วโอ้
อ่า
ระวังระวังเด้อ
ครับ
เอา เอาสองแผ่นนี้ออกแล้วเอาแผ่นแผ่นนั้นเสียบมาได้ไหมโอ้
หืม
เอาสองแผ่นนี้ออกแผ่นนั้นเสียบมาเข้าไหมเข้าล็อกมันไหมเข้าล็อกเหมือนเดิมไหมความหนามันได้ไหม
น่าจะตรงนี้คู่ออกก่อน
ฮะ
ที่ยาวอะไรไหมสี่คมปะ
ต้องขูด
น่าจะขูดด้วยไม่ขูดเสียบไม่ได้
แล้วแล้วถ้าเอาแผ่นออกแล้วเสียบได้ไหมเข้าเหมือนเดิมไหม
กระเบื้องมีว่าสกระเรื่องสกัดได้ด้วย
เอากระเบื้องออกแล้วก็เสียบไปเหมือนเดิมนะเอาได้โอเคได้งั้นเลยจบอย่างนั้นไม่มีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวเอานั่นมา
กระเบื้องแต่มีอยู่
อ๋อครับ น้ำหนักได้ผมกล้าลงกลัวไป
ลงลงไปเหยียบนัก
ครับตัวตัวอยู่ น้ำหนักเกือบร้อย ไม่เอาเป็นแบบนั้นวางเดี๋ยวเราออกไม่รู้ว่าทำได้ออกที่มันทำยาว ไม่ได้สอดเลยนะครับตุนตุน อันนี้ได้อยู่นี่ไม่ต้องเนี่ยเนี่ย อ่า อันนี้ไม่ต้องออกมั้งหรือว่าออก
ไม่ออเลยไม่ออสองไม่ได้เลย
อ๋อมันงั้นสอบไม่ได้อ๋อโอเค ต้องสกัดช่วยไหม
ครับ ที่แต่ ที่แต่นี่ติดอยู่อะน่าจะสกัด
ครับ
นะเคยนะ นี่พอดีนะนี่ตรงนี้พอดี
วางลองลองในแผ่นสังกะสีได้ไหมได้ไหมให้มันวิ่งเข้าไปได้ไหม มันจะหนาไปยังหยอด
ลองยังไงลอง
ลองข้างในข้างในอะลองตั้งบนเหล็กไปนะแล้วก็ตั้งบนนี้ทีเข้า
เนี่ย
อ่าลองบนเหล็กที่ลองบนเหล็กมุดอันนี้เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
这个
โอ้คอร์สมาโอ้คอร์สมา เอาขึ้นไปง่ายขึ้นไปง่ายขึ้นไป
โอ้เอาอยู่ สวย ติดขึ้นกูเมื่อกี้นะ
ถึงยัง
ติดขึ้นกูเมื่อกี้ด้วยอ่ะ
อืม
กูเมื่อกี้สกัดออกแล้วอ่ะ
อืม
เอานะ เอาไม่ตรงกลางร้อนเนี่ย
งานตกการก็ได้ อ๋อ สวย
นี่ตัวเนี้ยเรามันยังยังขบกันอยู่ไม่หน่อย ไม่ยังขบกันหน่อยเนี่ย ไม่ตอบไม่ตอบนี้ ให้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 มันลง ได้ไหมโอ้ ยังขี่อยู่ไหม
คิวอะ
ขี่อยู่แต่ทีนี้ มันไม่ได้ผ่าให้มันใหญ่ไง
ตรงนี้เรียบไปล่ะ ผ่านเรียบไปไหม
อืมผ่าไปมันไม่ทับไม่ลงรอนตัวนี้ให้มันก็กระเดอะเลย เอาออกมาใหม่ไหม เข้าเข้าอยู่เอามาตัดใหม่ให้มันเดินกัน ไม่ออกเลยอย่างเงี้ย
เนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยวถีบยังไงให้มันลงให้มันลงนี้ได้ อย่างน้อย ถีบมุมนั้น ออกไม่ออก
แน่นแล้วพี่
นะ
แน่น
ออกแล้วเมื่อกี้ถอยแล้วนะเมื่อกี้ ไปแล้ว
ตัวนี้เยอะขึ้นไหมกระเดอะขึ้นไหม
น้อยเดียวยังวะ
อ่าน่ะเฟิร์สตัดตรงนี้เลยตัดให้มันลงไปนั้นขบหน่อยเดียวนะ จี้ไปแบบนี้นิดพอพอ อ่านี่นี่นี่ตะล่าง โอ้ตะบนนี่ตะบนนี่อ่าตะบนอ่า เอาพอได้แล้วอ่ะออกเลย เนาะยิงเนาะ
อ๋อ
เอาเอาใจละ อันใจละ
ขอให้เหรอ
เอา ได้ไม่ไม่ไม่ขึ้นมาฝ้าหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
ให้ขึ้นมาฝ้าหน่อยให้ขึ้นมาปีหลังได้ไหมฝ้ายังไม่ได้ทาสี
อ๋อ
เราจะดันไม่ได้ทีนี้แผ่นที่สอง
อ๋อคือจะเปิดใช่ไหม
เออคนที่ไม่ดัน
อ่าไม่เป็นไรให้ทำงานได้
ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ที่ต้องเปิดหน่อยให้ขึ้นมาปีหลัง
ครับ
โอ้น่าจะดันไม่ขึ้นแล้ว
เพราะว่ามันไม่มีที่ดัน
ที่ดันแล้วที่ดันได้ของได้
อ่า ครับครับต้องเปิดครับ
เดี๋ยวเราเกียร์ดูก่อนไปก็โอเคไม่เป็นปัญหา
ครับ
เดี๋ยวเราเปิดกันเนี้ยโอ้เดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยววิ่ง เดี๋ยววิ่งต่อ เอาเอา เอาผมเอาเอาเอามาเทียบให้ใหญ่กว่า เอามาเทียบก่อน นั่นแหละอันนี้โอ้มาเทียบให้มันให้มันให้มันกว้างไปนิดนึง ข้างบนได้ข้างล่างกว้างนิดนึง เอาลบข้างบนเหมือนเดิม หงายขึ้นลบข้างบนเหมือนเดิม หงายขึ้นไปอ่ะ เอา
มีงานก่อน
เอาก่อนเอาใส่ เอาเจียก่อนเจียก่อนเจียก่อนให้มันวิ่งเข้าได้ เจียหน้าลงก่อน ก่อนขยะเจียลง
ตรงนี้จับยากแน่เลย
เข้าทีเดียว
โอ้มึงไม่บ้วนน้ำลายใส่
เอาสายไฟสายไฟ
อะไร
เอาไหมเว้ยเอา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 โอ้ลองเอาสังกะสีรับตัวนี้ดิข้างเดียวข้างนี้ไอ้แผ่นเมื่อกี้แผ่นชิดนะ
ทางสี่
อ่าเสียบเข้าไปก่อนเสียบเข้าไปในเหล็กก่อน อ่ะลงก่อนถอยมาก่อนโอ้ถอยมาก่อน อ่าให้ให้อยู่ในเหล็กแล้วอันนี้อยู่ขึ้นไปข้างบน นั่นแหละอ่าเลื่อนเลื่อนไป
มือมือมือ
อ่า พยายาม
อ่า
เร็วไม่ได้
เฮ้ยโอ้โหให้ข้อใหญ่เลยพี่
ยัง
เข้าอยู่เข้าอยู่
นี่
อีกอีกพี่
เอาเอาเอา
อืม
เอาแล้วเอา อ่ะอย่างเงี้ยไม่รั่วแน่อาจารย์ได้รับรอง ตั้งแล้วรั่วอีก ผมคิดว่ามันแตกครึ่งเดียวจะเอาแผ่นใสมาเสียบให้
ครับ
แตกไปนู่น
แผ่นครึ่งสองแผ่น เบื้องที่ว่าเหลือ ที่เอาไปเพื่อใช้อะไรได้
ไม่เอา
เบื้อง
ไม่เก็บไว้ใช้เลย
คงไม่มีอะไรนะผมเก็บมันรกมาแล้วไม่มีที่วางแล้วครับพี่เผื่อพี่เอาไปใช้ประโยชน์ได้
โอเค
เดี๋ยวเก็บเครื่องมือลงกันโน้นเลยเอามาแผ่นใสนั้นลงด้วยแผ่นใสลงได้ไหมเอาเอาไว้ให้โยนที่นี่โอ้ไอ้ไอ้ที่เกี่ยวโต๊ะเดี๋ยว หาไม่เจอ น่ะโยน ขึ้น
อืมว่าจัง